แต่จริง เหมือนว่าจะมีตอนเย็นอีกทีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ตอนเย็นที่ไหนอะ
ตอนเย็นที่ไหนครับ
FM1
ไม่
อ๋อ
หนูมาแค่ช่วงเช้าอย่างเดียว
มาแค่นี้โอเค
อัดดิ
แต่เขาบอกว่าก้อยไปด้วยไม่ใช่เหรอ
โดนไล่ละอ่ะเร็วๆอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะมา
อัดดิอัดดิพี่
สุขสันต์วันเกิดครับ ปีที่ เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอ่ะต้องเอามา
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้อายุเท่าไหร่
Happy birthday ไม่ยอมบอกครับว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่เคยไม่ยอมบอกครับแต่ผมเดาว่า
สุขสันต์วันเกิด
เฮ้ย
สุขสันต์วันเกิดครับ
นะ ก็จะอายุเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็
เอาด้วยดิ
เป็นที่รักของน้องๆพี่ๆทั้งหลายนะครับใน ที่ทำงานแล้วก็วงการที่ก้อยกำลังไปดูเขาอยู่นะ
ครับ
ขอให้สล็อก ขอให้สเลป
ซีซั่น
สล็อกสเลป อะไร ดีสั้น
พกไปด้วยดิ
ครับ
อุ๊บ
ทุบด้วยโอเค ลาเดด้วย
โลเดโลเด
พอละ ฮะก็
มาแล้วนะ
เป่าเลยแล้วกัน
ร้องให้หน่อยดิ
Happy birthday
Day to you
ร้องเองเลยเหรอ
บ๊าย บาย
Happy birthday ครับ
ครับ
เลยครับ
ถ่ายรูปกดเลยก็ได้